สวัสดีพนักงานทอททุกท่านครับ ในโลกของธุรกิจปัจจุบันที่เราขับเคลื่อนบนความหลากหลายของเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ความเชื่อ เพศ และเจเนอเรชันการมีทัศนคติแบบสากล หรือ global mindset จะทำให้เรามีความเข้าใจ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับความหลากหลาย ในการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ในฐานะที่เราเป็นองค์กรที่ดำเนินธุรกิจในระดับสากล ที่มุ่งเน้นคุณภาพการให้บริการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัย และการสร้างรายได้อย่างสมดุล เราตระหนักดีว่าหัวใจสำคัญและความสำเร็จในการดำเนินงาน คือบุคลากรที่ร่วมใจ ทุ่มเทในการปฏิบัติงานโดยยึดหลักค่านิยมขององค์กร ดังนั้นการเสริมสร้างค่านิยมของทอทจึงไม่เป็นแค่เรื่องของการส่งเสริมพฤติกรรมการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ แต่ยังรวมถึงการเคารพในความหลากหลาย การส่งเสริมความเสมอภาค และการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกถึงความสำคัญ และเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ที่สะท้อนถึงแนวคิด DEI&B คือความหลากหลายหรือ diversity ความเสมอภาค equity การหลอมรวม inclusion และความเป็นเจ้าของ belonging ซึ่งเป็นบริบทของการอยู่ร่วมกันในองค์กร ซึ่งช่วยสนับสนุนการสร้างพื้นที่ที่ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเท่าเทียม และการหลอมรวมกันจากมุมมองที่หลากหลาย ซึ่งจะทำให้ทอทของเรามีความพร้อมและสามารถตอบสนองต่อความท้าทายในอนาคตได้ เพื่อมุ่งสู่การเป็นผู้ดำเนินการ และจัดการท่าอากาศยานที่ดี ในโอกาสที่การเสริมสร้างค่านิยมทอทก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 2 ผมขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกันขับเคลื่อนค่านิยมขององค์กรทอทที่สะท้อนถึงแนวคิด DEI&B ที่ให้ความสำคัญกับการยอมรับความแตกต่าง การเปิดรับความหลากหลาย และสนับสนุนให้บุคลากรได้มีโอกาสที่เท่าเทียม เพื่อสร้างความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน และเป็นพลังในการขับเคลื่อนองค์กร ดังนั้นผมขอให้ทุกท่านมาร่วมกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรด้วยค่านิยม 5 ใจ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญสู่ความยั่งยืนไปด้วยกันครับ